มื้อนี้ยายนกสิพามาเบิ่งตาเต๋าถอนผักกวางตุ้ง ถอนแล้วบ่ได้รอหามื้อดอกจ้า <laughs>
มันสิแก่ก่อน
ตาเต๋าว่ามันสิแก่ก่อนจ้าก็เลยถอน
ถอนกินไปเรื่อยๆเฮ้ยสุดยอดเลยปลอดสารพิษ
ถอนทำไมไม่เอารากมันขึ้นมานำล่ะ
อืม
นั่นเอาต้นใหญ่ๆนะอ้ายถอนผักจะได้บ่เอาหากมันขึ้นมานำเนาะ
มันแตก บ่มันสิแตกกออีก
ฮะ
ให้มันแตกกออีก
ให้มันแตกกออีก
อืม
แม่นบ่
อืม
ต้นนี้ส่ำนี้กำลังอ่อนพอดีเนาะ
มันก็มันอ่อน
ถ้าเกิดมันใหญ่กว่านี้ก็สิแก่เด้
แก่กินบ่ทันอีก
แก่กินไม่ทันอีกเดี๋ยวผักคะน้าก็จะเกิดขึ้นมาแล้วผักกาดเขียวอีกถอนเอาไปลวกจิ้มอะไรล่ะ
ปลาแดกปลาร้า
อืมปลาแดกปลาร้าจ้ะ
ปลาเมย
<laughs>
ปลาแดกปลาร้าปลาเหนื่อยนี่แหละกำลังเสาะอ่อนๆตายบ่
เอากะประมาณประมาณว่ากินเบิดนั่นแหละ
ต้นนี้
ถอนหลายก็สิกินบ่เบิดอีกเนาะค่อยๆถอนไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเอาต้นใหญ่ๆมันเดี๋ยวรุ่นน้อยๆก็สิขึ้นมาอีก
โอ้กาเอ้ย
อ่า ฮ้องแต่เช้าแท้กาหาเหยื่อแต่เช้าเลยคือคนนั่นล่ะเนาะ
สิบบาทครับสิบบาท
นั่นบ่สิบบาท <laughs> โอ๊ยไปซื้อสิบบาทได้น้อยกว่านี้อีกในตลาดน่ะห้าต้นเอง
มันสิแก่กินเลย
ใส่ปุ๋ยคอกลงไปได้จักมื้อหื้ออ้ายได้ห้ามื้อยัง
ถึงอาทิตย์บ่อืมใส่มึงละสามมื้อ
เออสามมื้อเนาะ
ใส่มึงอาทิตย์นี้
เอองามขึ้นเลยทันตาเลยปุ๋ยคอกได้ผลเด้อจ้าใส่ปุ๋ยคอกกันงามแต่ปุ๋ยเคมีที่เจ้าหว่านมื้อนั้นแหมสูตรสิบสิบหกสิบหกสิบหกอะ
มันโรยมันกระตุ้น
สูตรเสมอน่ะก็งามอยู่เดะล่ะ
กระตุ้นมันเอามากระตุ้นที่อุ้ยพอแล้วกินบ่หมด
เอาละนั่นน่ะก็พอละพอแล้วจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวกินบ่เบิดตาเตาวะ <laughs> สวยงามแฮงโอเคคลิปนี้ยายนกก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ล่ะจ้าขอขอบคุณด้วยจ้าขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ